สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล กันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเดินทางไปหัวหินครับ ครับมี ภารกิจนิดหน่อยนะ ในระหว่างเส้นทางผมจะ ถ่ายทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ทราบว่าบรรยากาศในช่วงของวันนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศท้องฟ้ามืดครึ้ม เดินทางสบายๆ รถไม่เยอะ นะครับ เราจะไปทางเส้นพระรามสอง ตรงออกไปนู่นเลยนะครับ ไปทาง ถนน เพชรบุรี ในระหว่างเส้นทางการเดินทางก็จะผ่าน ทางสมุทรสาครนะครับ ผ่านสมุทรสาครผ่าน สมุทรสงคราม ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปถึงนู่นเลยนะครับ ถนนเพชรบุรี ในระหว่างทางอาจจะมีแวะรับประทานอาหาร เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะครับ ริมทาง ชาแนล ขอขอบคุณ นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆท่านที่มาเป็นกำลังใจกัน ได้มา Subscribe นะครับ ติดตาม แชร์ นะครับ พี่ๆที่อยู่ทางต่างประเทศนะครับ ที่ให้ความกรุณาขอบคุณมากๆครับ ก็ ชั่วโมงนี้ก็เพิ่งจะเริ่มหัดทำ คลิป นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะมีข้อที่อยากจะขอคำแนะนำก็ฝากด้วยละกันนะครับ เป็นน้องใหม่ครับ ริมทาง ชาแนล ริมทาง ชาแนล ครับ อันนี้เรากำลังจะขึ้น นะสะพาน เขาเรียกว่าเป็น สะพาน พระรามเก้านะครับ ที่จะข้ามไปฝั่งโน้นเลย นะ ก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ระหว่างนี้มีการก่อสร้าง ด้วย ไปดูบรรยากาศแบบรอบๆนะครับ ทั้งตึกทั้งอาคารสูง นั่นก็จะเป็นแบงก์ กสิกรนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มอาคารคอนโด อาจจะดูแบบ คร่าวๆนะครับ ผมให้ดู แต่ระหว่างเดินทางตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้มากนัก ได้แต่ขับผ่านอย่างเดียว ครับสะพานพระรามเก้าครับสะพานแขวนแห่งแรกนะครับ ที่สวยงามเลื่องชื่อนะครับ ด้วยวิศวกรรมที่ได้มาตรฐานระดับโลก ฝั่งโน้นก็จะเป็นถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะไป สุขสวัสดิ์ได้ สุขสวัสดิ์เลี้ยวปัดไปปัดมาก็จะไป สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้า บางมดนะครับ เราไปตามเส้นทาง ดาวคะนองดาวคะนองเพื่อไปลงพระรามสอง ผมจะให้ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้ เราจะยิงถ่ายยาวๆไปก่อนนะฮะ ถ่ายยาวๆให้ดูบรรยากาศ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ ซึ่งผมจะไปภารกิจที่หัวหินก็ประมาณสามวัน เดินทางทุกเส้นทางก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ safe safe สถานการณ์โควิดยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ยังคงดู ว้าวุ่นวุ่นวายนะครับมันจะเกี่ยวเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์หรือไม่หลายคนก็สงสัย นะครับ อาจจะเป็นจริงอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าจนป่านนี้วัคซีนของเมืองไทยยังไม่ได้ เป็นเรื่องเป็นราว ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว นี่แหละครับคือ สยามประเทศ มีคนกลุ่มหนึ่งที่หาผลประโยชน์บนภาษีของประชาชน นะครับ ต้องยอมรับว่า ฝ่ายบริหารเรา มีปัญหาครับมีปัญหา ไม่เคยคิดบริหารรายรับ มีแต่บริหารรายจ่าย กู้ อย่างที่ทุกคนทราบ ต่อไปนี้ใครคลอดลูกออกมาก็เป็นหนี้แล้วครับ เออไม่รู้จะทำยังไงนะบ่นไปบ่นไปเรื่อยครับขับรถแล้วก็บ่นไป แล้วก็เหนื่อยใจ ว่าเมื่อไหร่เขาจะ ยอมรับความเป็นจริงแล้วไปจาก จุดที่ควรจะเป็น นะให้คนอื่นขึ้นมาบริหาร เลือกตั้งใหม่นะครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับสวลงไป คือเอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวครับประชาชนได้แต่มองแล้วก็อ้าปากค้างว่าตกลงสยามประเทศนี่เกิดอะไรขึ้น นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็เรียบร้อยอะครับ แต่สมัยนี้มันก็ทำอะไรค่อนข้างลำบากมีหลายอย่างที่มันโยงกันอยู่ เป็นลิงแก้แหอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ลำบากครับลำบาก ลำบากจริงๆก็อดทนครับไม่มีอะไรครับพูดไปก็ นะ เดี๋ยวเราไปทางสมุทรสาครนี่แหละครับ พูดไปก็ อดทนอย่างเดียวฮะสู้ๆใครที่ประกอบธุรกิจใครที่ลงทุนใครที่ เอ่อต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการจ้างงานจ้าง ผู้คนมาทำงานให้ก็ต้องอดทนใครที่ซื้อสินค้ามาจากต่างประเทศก็ต้องอดทนเพราะชั่วโมงนี้ค่าเงินก็เราก็เพี้ยนเพี้ยนกันไป นะครับ เหนื่อยครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แค่บ่นบ่น บ่นให้ทุกคนได้ ได้ฟังอย่างนี้แหละครับจะตรงใจก็ <laughs> ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่าน่าจะตรงใจอยู่นะครับเพราะว่าหลายคนก็อยากบ่นแต่ไม่รู้จะจะทำยังไง เรามาที่บนถนนกาญจนาภิเษกบางปะอินบางขุนเทียนนะครับตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะผ่าน บางขุนเทียนชายทะเลฝั่งด้านซ้าย นะครับสายด้านซ้ายนี่ก็จะไปบางขุนเทียนชายทะเลเป็นแหล่งอะแหล่งรวมอาหารซีฟู้ดอร่อยอร่อย นะผมเชื่อว่าหลายคนมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็อร่อยอยู่ครับอร่อย ใกล้ อยู่ใกล้กทมเนาะ เดี๋ยววันนี้เราไปเจออะไรดีๆผมถ่ายมาให้ดูนะครับ ถือว่า วิถีชีวิต slow life จริงๆนะครับคือ ชีวิตแบบไปแบบช้าๆไม่เร่งรีบ พอไปไหนก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าถูกบังคับด้วยข้อกฎหมายที่บังคับ เป็น ข้อกฎหมายฉบับพิเศษ ที่ใครบางคนต้องการ ที่จะทำลายระบบฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งหมดหรือเปล่าผมผมว่ามันน่าสงสัยตรงนี้ครับ ปากก็อยากจะช่วยเหลือคนจนแต่เป็นการทำลายทางอ้อม ทำลายภาพใหญ่ของประเทศล่มสลายกันหมด คนจนที่มาเป็นลูกจ้างก็ต้องกลับไปบ้านทำไร่ทำนาไม่รู้ว่าช่วยเหลือคนจนยังไงผมก็ ก็ไม่รู้ครับว่าแนวคิด อย่างว่าล่ะครับคนที่จบสถาบัน โดยไม่เคยบริหารธุรกิจโดยเฉพาะสถาบันที่เกี่ยวข้องกับราชการ ไม่เคยบริหาร เศรษฐกิจไม่เคยเป็นเจ้านายไม่เคยมีลูกน้อง มีแต่ เอ่อก็เรียกอะไร เอ่อ ไอเนนไอเนน <laughs> มีแต่ลูกน้องที่เป็นทหารคอยสั่งซ้ายขวาได้ นะครับบ้านก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ อาหารการกินไม่ต้องเสียเงินน้ำมันเติมรถก็ไม่ต้องเสียเบิกกอง กองพัสดุได้ นะครับ มีเบี้ยเลี้ยงให้จะไปประชุมที่ไหน เขียนกรอกแบบฟอร์ม เอ สี่ คุณก็เบิกได้ละ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นครับ เสียดายครับเสียดายว่าประเทศเราควรจะเจริญมากกว่านี้ มากกว่านี้จริงๆ จนขณะนี้เนี่ย ฐานการผลิตใหญ่ ของ บ้านเรา ถูกย้ายไปอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ผมว่าณเวลานี้เนี่ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไปมากกว่าครึ่งละ ไปมากกว่าครึ่ง ส่วนที่เหลืออยู่ก็คือยังคงดำรงการผลิต เพื่อรักษายอดลูกค้า นะครับที่มีคำสั่งซื้อข้ามปีมานะครับก็ยังผลิตกัน ก็ยังเลี้ยง พนักงานเลี้ยงลูกจ้างอยู่ แต่ใครที่เปิดใหม่ ใครที่กำลังไต่ไต่เพดาน เสร็จครับงานนี้ เหมือนเครื่องบินนะจะ take off แล้ว landing หัวปักลงมานะครับมัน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  น่ากลัวครับน่ากลัวมาก ได้แต่นั่งบ่นนั่งคุยกันในกลุ่มเพื่อนๆนะครับผมก็เชื่อว่าหลายหลายคนที่ติดตามรายการ Rimtang Channel อยู่ตรงนี้ก็คงคิดเหมือนกัน ว่าจะทำยังไง พูดก็ไม่ได้ นะครับจะพูดอะไรทีก็ถูกยัดข้อหากันเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมด เป็นการขู่ประชาชนเพื่อให้กำลาบ เหมือนกดหัวประชาชน แล้วเอาระบบเก่ามาใช้หรือเปล่า สมัยที่ นะครับยังเป็นระบบทาสขุนมูลนาย สมบูรณาญาสิทธิราช กดให้ตายคาตีน นะครับแล้วก็ นั่นแหละครับ เอาระบบอย่างนั้นมาใช้ ผู้คนก็จะต้องอีกหน่อยก็ระบบฐานภาษีก็คงจะ เก็บกันเป็นเรื่องเป็นราวครับ ใครไม่จ่ายก็มีปัญหา ตอนนี้สังเกตได้ ทุกธุรกิจ ที่มีรายได้ ก็ต้องเรียกเก็บภาษีกันหมด นะครับ ไม่เว้นแม้แต่รายเดียวนะฮะ ใครที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนไทย นะครับทุกคน คุณไม่มีสิทธิ์ลืมตาอ้าปากครับคุณอยู่ได้เท่านี้นะคุณอยู่ได้เท่านี้เท่าที่คุณอยู่ มัน มันน่ากลัวนะครับ ถ้าใครสักคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มหนึ่ง สองมือสองเท้าเท่ากันหัวสมอง เท่าเท่ากัน มาทำร้ายทำลาย กันแบบนี้ โดยอาศัยว่าตัวเองนั้นขึ้นมามีอำนาจโดยไม่ชอบ ก็มาทำร้ายประชาชน นะครับโดยภาพใหญ่ทำลายระบบสารเศรษฐกิจที่เป็นระบบมหภาค เป็นจุลจุลภาคไม่ต้องพูดถึงกับพังเละเทะ เราจะทำยังไง ผมถ่ายไปแต่ระหว่างเดินทางผมก็บ่นไปด้วยเพราะว่า ผมไม่รู้จะทำไงผมอึดอัดครับผมเห็นพี่น้องเห็นหลายๆคน ที่ ในอยู่ในสภาพ สิ้นเนื้อประดาตัว ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย บ้านนี้เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น อาศัยสถานการณ์โควิด นะครับอาศัยสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้คน ออกมาเพ่นพ่าน ตามท้องถนน ด้วยความสงสัยนะครับผมก็สงสัย นะครับริมทางเองก็สงสัยนะครับผมสงสัยมากว่าไอ้สถานการณ์ที่มันดูจะเลวร้ายนี่มันมาทางสื่อ สื่อสารมวลชน ที่มีการแถลงข่าวในแต่ละวันที่สร้างความหวาดกลัว นะครับตายสามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบแต่กระบวนการในการนำเสนอของสื่อไม่มีการ follow เลยครับว่าไอ้ที่ตายนั้นใครใครตายอำเภออะไร ที่ไหนชื่ออะไร นะครับ และหน่วยไหนเป็นคนรายงานมาโรงพยาบาลรายงานมาจริงหรือไม่กระบวนการของสื่อจริงๆแล้วต้องมีการหา ต้องมีการ ตรวจสอบ investigate ตรวจสอบย้อนไปเลยครับว่าไอ้ข่าวที่มาเนี่ยสบคเนี่ย ข้อมูลคุณมาอย่างไง วันนี้นะครับติดเดี๋ยวก็ สามพัน เดี๋ยวก็ สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวก็ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวก็ สามพัน ผม ผมไม่รู้ว่าการออกมาแถลงของเขาเนี่ย มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เป็นการปั้นข่าวหรือเปล่า ปั้นข่าวให้ประชาชนหวาดกลัวไม่ออกนอกบ้าน ทำให้ประชาชนหงอ นะครับ น้องๆที่ เราคงจำกันได้นะครับ กลุ่มที่เป็นคณะราษฎรทั้งหลายนะครับ หรือว่าน้องๆเอาเอาเอา เอาอย่างที่ถูกจับติดคุกไปหลายๆคนเนี่ยออกมาก็ติดโควิดกันไปแถว มันก็น่าแปลกใจอะครับ มันเป็นข้อคำถามอยู่ในใจเป็นความคิดที่เกิดขึ้น ย้อนแย้งกับความรู้สึกหลายๆอย่างที่ว่าเอ๊ะทำไมในเรือนจำเนี่ยจริงๆแล้วในกระบวนการนี้ นะครับมันต้องมีการตรวจสอบคัดกรองคัดแยก นะครับ เรือนจำทำอะไรกัน คุณทำอะไรกันครับ คุณทำอะไรกันนะผมผมถามหน่อยคุณทำอะไรกันอยู่ อยู่ๆก็มาแถลงว่าติดกันระเนระนาดสองสามพันราย คุณต้องการจะบอกว่าอะไรฮะสิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้อย่างเดียวเลยคือ เตรียมตั้งงบอีกแล้วครับ ในการกำจัด โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ภายในเรือนจำงบไม่พอ กระทรวงมหาดไทยก็ต้องมาดูแล ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับ พูดถึงเรื่องกระทรวง กระทรวงมหาดไทย ผมไม่แน่ใจว่ายังมีกระทรวงนี้อยู่หรือไม่นะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ ยังมีอยู่ไหม สาธารณสุขไม่ต้องพูดถึงครับ มันผิดหัวผิดรูปผิดคนมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเราเอาวิศวกรมานั่งคุมเจ้ากระทรวงมันเป็นไปไม่ได้ มันพังครับ มันพัง มันพังครับ เราไม่รู้จะพูดยังไงดีอะครับ ผม ผม ผมมือดัดใจนะครับ วันนี้ที่ผม พูดระบายผ่านรายการ Rimtang Channel เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เข้าไปคลุกคลีหลายเรื่องนะครับ หลายกระทรวง ผมมองดูว่า ถึงเวลานี้แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่หลายคน ที่นั่งอยู่เนี่ยมันเหมือนกับนั่งกินกาแฟ เปิดจอดูกันไปวันๆ ด้วยความคิดที่ว่าธุระไม่ใช่แบบนั้นหรือเปล่า สงสารครับ สงสารประเทศจริงๆ คือราชการทุกหน่วยเนี่ย ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย คือหากินกับภาษีของประชาชน โดยตรงเลยครับ โดยตรงเลยฮะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะครับ บริหารกระทรวงการคลังนะครับ โดยเอา อาเจกที่ไหนก็ไม่รู้มาบริหาร ตั้งแต่นั่งบริหารก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำยังไงถึงจะกู้ กู้ กู้ให้ได้มากที่สุด เพราะมันมีตัวเลขไงครับ กู้แล้วมันมีตัวเลขไงครับ ผมเรียนว่ามันมีตัวเลขครับ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ย อย่าพูดอะไรเยอะครับ มีตัวเลข พอจะอ้าปากพูด ก็ถูก นะ กองเฉลี่ยถล่มฮะ วันนี้นี่หลายกระทรวงที่ผมดูดูอยู่เนี่ยนะครับ ผม ผมมีความรู้สึกเลยว่า มันผิดรูปผิดตัวผิดหัว นะครับ เขาเรียกว่าหัวไปทางหางไปทางเนี่ยพวกนี้ คณะรัฐมนตรี สว สวนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นสังเวชนะครับ ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะฮะ ใครที่ไปนั่งเป็นสวคณะนี้ทั้งคณะนะผมบอกได้เลย คือเปรต อสุรกายบนแผ่นดินไทยที่ต่อไปคุณตายนี่คุณตกนรกแน่นอน สวชุดนี้ให้จำชื่อจำนามสกุลกันไว้ด้วยเพราะว่า มันเป็นสวที่แสวงหาผลประโยชน์โดยตรง ทุกครั้งที่ยกมือในสภากันสว่อนเนี่ย ตัวเลขทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครพูดฮะ สื่อประจำทำเนียบก็เช่นเดียวกันก็อยากจะพูดเหมือนกันว่าสื่อประจำทำเนียบนี่ก็เสียบเสียบก็เรียกว่าแสบไม่ใช่เสียบ แสบครับ สังเกตดูสิครับ หลายๆข่าว นะครับ หลายๆข่าว มีการเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวดังๆส่วนใหญ่แล้วอยู่ไม่ถึงประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะเขาจะไม่ follow กันละ ในฐานะที่คนผมเป็นคนหนึ่งที่เธอทำสื่อนะครับ ผมรู้เลยว่า แจกแจกแจกสื่อแป๊บเดียวและสื่อก็เงียบ สื่อมวลชนเป็นสื่อตัวร้ายที่สุดนะที่ทำให้ระบบของ การบริหารจัดการประเทศเนี่ยมีปัญหา สื่อมวลชน นะครับ ส่วนใหญ่ของประเทศ มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากภาคใต้ เราไม่ได้บอกว่าภาคใต้เป็นสื่อไม่ดีนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการ เกี้ยเซีย ทางการเมือง และเรียกรับผลประโยชน์ถึงไม่เรียกเขาก็ให้ คุณไม่รับเขาก็ไปจ่ายที่กองบก กองบกบหก็มีเบอร์โทรโทรหาบกบหได้ นะเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีไปฮะสามล้านห้าล้านสิบล้าน เรื่องนี้เงียบนะ ทำไมล่ะครับ สื่อสารมวลชนนี่เรียนมาเสียเสียเวลากันเปล่าๆครับ สื่อบางคนเนี่ยที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับที่อยู่ในทำเนียบเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นสื่อตามสั่ง แนวความคิดไม่ค่อยมีครับไปทำหน้าที่ให้ให้ให้หน่วยงานเขารับรู้รับทราบว่ามีฉบับนี้เข้าฉบับนี้เข้าช่องนี้เข้าช่องนี้เข้าเท่านั้นนะครับไม่มีอะไร เดี๋ยวเขาก็แจกแจงกันไปครับก็มีงบครับก็มีงบตั้ง ตั้งว่า สื่อฉบับนี้สื่อช่องนี้อะไรเงี้ยควรจะได้เท่านี้ อะไรอย่างนี้นะครับอาชีพง่ายๆครับง่ายๆอย่าง นายกนเนี่ยกนเนี่ยครับ เขาก็ได้ไปห้าล้านสี่ล้านแปดค่าอะไรครับ เกียร์เซียเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นนะฮะ วันหลังผมจะคุยเรื่องสื่อสารมวลชนกับบทบาทในการทำหน้าที่ ที่บิดเบี้ยว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะถ้าพระอาทิตย์ถ้าพระอาทิตย์นี่ก็ตัวแสบ นะครับ หลายคนนะครับหลายคนก็ก็เรียกว่า ความเป็นกลางนี่อย่าบอกฮะว่าว่ามีอยู่จริงหรือไม่ไม่มีทางครับ เพราะมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันเกี้ยเสียกันทางด้าน การข่าว พูดแล้วผม ผมมือดัดใจครับผมถ่ายยาวๆ ถ่ายยาวๆให้ ให้หลายๆท่านก็จะ ได้ฟังว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยแนวความคิดของผมคนหนึ่งเนี่ยนะครับในฐานะที่ริมทาง Channel เนี่ยอยากจะ อยากจะระบายอะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ YouTube จะว่ายังไงแต่ว่าที่แน่ก็คือว่าเราบอกกันด้วยความรู้สึกที่เรียกว่ามาจากเสียงของประชาชนคนหนึ่ง นะครับ ไม่ได้เลวร้ายหรอกครับ เอาไว้เดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะนะครับคุยกันอีก คุยกันแบบ เอาหนังสือพิมพ์มานั่งเปิดให้ดูเลยครับว่าเออ หนังสือพิมพ์หนึ่งเล่มนี้เขาอยู่ได้ยังไง โฆษณาก็ไม่ค่อยมีเอออันนี้น่าประเด็นนี้น่าสนใจไว้คุยต่อ นะครับขอบคุณนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับริมทาง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แต่ระหว่างนี้ผม เดินทางมาถึงตรงใกล้ๆตลาดมหาชัยแล้ว นะครับสมุทรสาคร ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เริ่มจะเบาบางนะครับ แต่นี้ก็จะมีภาคอุตสาหกรรมเยอะนะฮะ อ่ามีเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตลาดทะเลไทยทะเลไทยแถวสมุทรสาคร ผมไปดูบรรยากาศนะครับถ่ายไปยาวๆ ฝากรายการด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้อ่ะประมาณนี้ก่อน นะครับไปใกล้ๆผ่านตรงไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกนะครับ